มาทางนี้มาทางนี้ พี่นีโอไปไหนมา จอดเลย จอด
เอาหัวหอมไหม
พี่นีโอไปไหนมา ไปซื้อหัวหอมมาเหรอ ไหนมาดูซิ มา พี่นีโออันนี้อะไรลูก
ฮ่าฮ่า
กระเทียม วันนี้พี่นีโอจะมาปลูกกระเทียมให้น้องๆดูนะคะ โอเค ไปเลยไปปลูกกระเทียมกัน
อะไร
เราจะปลูกกระเทียมตรงนี้ มาถึงช่วยพี่แพงหน่อย เอาไปวางไว้ก่อนนะ
ต้นอะไรอยู่
โอ้มีกบด้วยนะพี่แพงจะให้ดู
อะไร
ไงลูก
นี่ไงมีกบด้วย
หลงอ่ะ
นี่ไงเจ๊เอ๋มันบอกมาเหมือนน้องวีว่าเลย
เฮ้ยมาดูกบดิดิมาดูกบเร็ว
ดูกระ
เฮ้ยมันมีกบเหรอ
นี่ไง
เฮ้ยกบเหรอ
ใส่แบบนี้ได้ไหมอ่ะ
ใช่กบเหรอเฮ้ยกบจริงๆด้วย กบกระโดดไหมอ้า
มันหลับอยู่
อ๋อมันนอนกบมันจำศีลเอาไม่เป็นไรอย่าไปยุ่งมันกบมันจำศีลนะน้องๆเห็นไหมกบกำลังจำศีลจับก็ไม่กระโดดเลยเพราะมันจำศีลอยู่อ่ะขั้นตอนที่หนึ่งของการปลูกหัวหอมคือปลูกกระเทียมเนาะคือเราต้องมีกระเทียมก่อน อันนี้คือกระเทียมเราต้องแกะออกมาก่อนนะคะแกะออกมาให้เป็นกีบอ่ะแกะ อ้าวเป็นกีบอย่างนี้ใช่ไหมลูก
ใช่
จากนั้นก็เอามาทำยังไงต่อเดี๋ยวเราแกะก่อนแกะให้ได้หลายๆอันก่อนนะ
ถูก ถูกค่ะแม่
เดี๋ยวเอาใส่รถตักไว้ก่อนนะลูก อันนี้ใส่รถตักก่อน โอเคแล้วเดี๋ยวเอาน้ำมาใส่นะ
ค่ะแม่
จ้ะ อันนี้โอเอาใส่เลยอ่ะ โยช่วยแม่แกะนะแล้วเอากระเทียมใส่รถตักไปเลย
แม่มาหันมา
ต้องเอามีดมาหั่นด้วย แล้วก็แช่น้ำไว้
อ้าวพี่แพงหั่นยังไงคะไหนสอนน้องสิ
นี่ไงเอามีดมาแล้วก็หั่นตรง
อ่ะ ระวังโดนมือนะเด็กๆห้ามใช้มีดนะนะต้องให้พี่ทำให้
นี่ไง
หั่นหั่นให้มันหัวเป็นอย่างนี้ใช่ไหมลูก
ใช่แม่
อ๋อต้องเห็นเห็นไหมว่ามีต้นอ่อนอยู่ข้างในแล้ว โอ้เราต้องหั่นหัวนะเด็กๆโอเค
มันติดกา
อ๋อเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ติดกา
โอเคอ่ะให้พี่แพงหั่นหัวก่อนนะทำหลายๆอัน
ทำไมตัวนี้มันต่อเลย
ต้นนั้นมันเป็นต้นสะระแหน่ คนละต้นกัน วันนี้เราจะปลูกต้นกระเทียม
ป่า
เยอะมาก
ไม่ใช่ตอนนี้
เอออ่ะเอาน้ำใส่แช่ก่อน
อันนี้ราก
เอาน้ำใส่แช่ อ่ะ พี่แพงมาใส่น้ำแช่ เอาน้ำมาเทใส่เลยลูก แช่น้ำไว้หนึ่งคืนนะ เป็นกระเทียมในรถตักเแช่น้ำไว้แล้วนะคะ อ่ะแล้วก็เอารถตักไปเก็บเลยหนึ่งคืนผ่านไป ชื่ออ่ะเอารถตักไปไปเก็บก่อน อ่ะพี่แพรเอาไปเก็บไว้ตรงนี้เลยนะ ชึ่งจึง
The next day.
คืนผ่านไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่ากระเทียมที่เราทำไว้จะเป็นยังไง ว้าวหนึ่งคืนผ่านไป มีรากออกมาแล้วนีโออันนี้เรียกว่าอะไรลูก
ลา
รากแล้วตัวนี้ล่ะ
อืม
ต้น
โต
ให้นีโอถืออ่ะถือให้น้องๆดูสิพี่นีโอถือให้น้องๆดู ว้าว อ่ะจากนั้นเราทำยังไงต่อลูก
ไม่ใช่ปลาหมึกเลย
อ่า แล้วเราก็เตรียมดินใช่ไหมพี่ต้อง
ไม่ใช่ปลาหมึกเลย
อ่ะ อ่ะแล้วเอาขุดรูขุดรูเตรียมดินแล้วขุดรูเอาส่วนรากใส่ลงไป
เหรอ
แล้วก็กบดินลูกกบดิน
เหรอ
เหมือนปลูกข้าวไง
นี่กบดินอย่างนี้ลูก
เอาฉันนะลงไปก่อน
อ่ากบเสร็จก่อนแล้วนะ อ่าแล้วเอาเอาน้ำรดตัก เอาน้ำรดตักใส่ โอ้เอาน้ำรดตักรดนะลูกนะ ชื่อ
ก็ต้องมาฉี
โอเค
ต้องมาฉี
โอ้รดน้ำเรียบร้อยแล้ว
มาโต
เสร็จแล้วเราก็เอาไปวางเอาไว้นะลูกนะไปให้พี่แพงช่วยยกไปวาง เอาไปวางในในแหล่งแหล่งเพาะของเราปะ
ยังไม่ได้เลย
ไปพี่แพงยกไปเลย
เอา
วันนี้เราก็
เรามาอยู่ฝั่งนี้
จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะน้องๆหมด ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ นีโอ and วีว่า Channel ขอบคุณค่ะ